ซีเรียรบกันเองวุ่น รัฐบาลใหม่ซบสหรัฐอิสราเอลแน่ละกลุ่มต่อต้านผุดปะทะเดือดกองทัพแห่งชาติ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ในซีเรียยังคงยุ่งเหยิง ไม่ได้มีความสงบสันติเลยแม้แต่น้อย แม้รัฐบาลใหม่จะพยายามสร้างภาพความเป็นปึกแผ่นในหมู่ประชาชน ซึ่งมีความหลากหลายนะคะ ทั้งทางความเชื่อ เชื้อชาติ และกลุ่มชนส่วนน้อยมีหลายกลุ่ม ในระดับชาตินั้น ผู้นำประธานาธิบดีซีเรียคนใหม่ โจลานีนะคะ เดินสายขอการสนับสนุนรัวๆจากสหรัฐยุโรป หลังได้รับการสนับสนุนจากซาอุดิอาระเบียอย่างเต็มที่ ทรัมป์ได้ประกาศยกเลิกหมายจับอดีตนักรบ ไอ เอส ที่วันนี้สวมสูทเป็นผู้นำแห่งชาติซีเรียใหม่ ภายใต้อิทธิพลของตุรกี และกำลังโผล่เข้าสู่อ้อมอกของสหรัฐและอิสราเอลอย่างเปิดเผยด้วย ถึงกับประกาศว่าเตรียมคืนสัมพันธ์ปกติกับอิสราเอล พร้อมรบเลบานอนถ้าไม่ยอมปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์และประณามอิหร่านที่สู้กลับอิสราเอล ชัดเจนแล้วนะคะ หลายกรณีหลายวันติดต่อกัน มันชัดเจนจุดยืนของรัฐบาลใหม่ซีเรียวันนี้ท่วงทำนองแบบนี้ส่อแสดงว่าลูกพี่ใหญ่ตุรกีของเขายอมสยบเรื่องการแบ่งผลประโยชน์กับสหรัฐและอิสราเอลลงตัวแล้วแน่นอน ไม่ว่าประธานาธิบดีเออร์โดกันจะให้สัมภาษณ์ว่าสนับสนุนปาเลสไตน์แบบไหน มันย้อนแย้งนะคะ กับโจลานีเด็กปั้นที่สนิทมากกับเออร์โดกัน เขาประกาศจะปราบนักรบต่อต้านที่สนับสนุนปาเลสไตน์ ในขณะที่ผู้นำซีเรียใหม่เดินสายเอาใจตะวันตกที่ยิปนะคะ ภายในประเทศไม่สงบเลย กำลังเกิดกระแสการต่อต้านครั้งใหม่ผุดขึ้นมามีการปะทะต่อสู้กันในหมู่นักรบสารพัดกลุ่ม แนวรบที่หนึ่ง การปะทะกันด้วยอาวุธระหว่างกลุ่มทหารชาวดรูสและกองทัพแห่งชาติซีเรีย ดรูสคือชนเผ่าใหญ่ทีเดียวนะคะ ที่อาศัยอยู่ที่ราบสูงโกลันเป็นจำนวนมากและกระจายอยู่ที่อื่น ตอนนี้ไม่ถูกกับกองทัพแห่งชาติซีเรียนะคะ เหล่านักวิชาการนักการศาสนา โอนอ่อนค่ะ ขอให้ใจเย็นๆ ให้เอ่อสนับสนุนรัฐบาลแห่งชาติ แต่นักรบเขาไม่ยอม เพราะมีรายการสังหารกัน เอาคืนกันแก้แค้นกัน มันก็เลยไม่จบ กลุ่มทหารชาวดรูสและกองกำลังแห่งชาติรัสเซีย สู้กันจนลุกลามไปยังหมู่บ้านต่างๆ ตอนนี้ที่หนักสุดคือเมืองสไวดาทางตอนใต้ของซีเรียค่ะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก กลุ่มสังเกตการสิทธิมนุษยชนของซีเรียยืนยันว่า เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายหลายรายทีเดียว แต่สื่อ Press ที วี นะคะเปิดเผยว่ากองกำลังติดอาวุธสังกัดกลุ่ม Hayat Tahrir al-Sham หรือ เอส ที เอส ของรัฐบาลนั่นแหละ กลุ่มที่เมื่อก่อนเอ่อประธานาธิบดีคนปัจจุบันนี้แหละเป็นหัวหน้า และเขาก็สังกัดอยู่ในกองทัพแห่งชาติรัฐบาลใหม่ซีเรีย เขาโจมตีอย่างรุนแรงต่อชนกลุ่มน้อยชาวดรูสในจังหวัดสไวดาและดาราทางตะวันตกเฉียงใต้ของซีเรีย กลุ่มตรวจสอบสิทธิมนุษยชนในอังกฤษนะคะสหราชอาณาจักรรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบ สามสิบเจ็ด รายอย่างน้อย ชาวดรูส ยี่สิบเจ็ด ราย เด็ก สอง รายในกลุ่มนี้นะคะ เรียกว่าเกือบ สามสิบ คนเข้าไปแล้วนะคะ เสียชีวิตในรอบเดียวเท่านั้น สื่อซีเรียยืนยันการสู้รบเกิดขึ้นอย่างหนักในสเวดาและดารา เสริมว่าการปะทะกันทำให้ต้องปิดทางหลวงดามัสกัสสเวดา สื่อเพรสทีวีบอกว่าสาเหตุหลักของวิกฤตการณ์ครั้งนี้มันเกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา คนขับรถบรรทุกผักชาวดรูสถูกปล้นนะคะ ก็กลุ่มเบดูอินนะดักปล้น ขณะเดินทางกลับจากดามัสกัสในทางหลวงเชื่อมต่อระหว่างดามัสกัสกับสเวดา เหตุการณ์นี้จุดชนวนให้เกิดการจับกลุ่มตอบโต้กันไปมานะคะ ฝั่งดรูสก็ไปจับมูจาฮิดินที่ มีรายงานหรือว่ามีข่าวว่าร่วมปล้น ทางฝั่งมูจาฮิดินก็จับคนดรูสไปก็เลยตอบโต้กัน ยกระดับความตึงเครียดจากการทะเลาะธรรมดาหรือเป็นระหว่างบุคคลกลายเป็นกลุ่มนะคะปะทะกันด้วยอาวุธอย่างรุนแรง แนวรบที่หนึ่งนี้ก็ไม่รู้จะจบยังไงนะ เพราะว่าถึงจะทำก็ชั่วคราว แล้วก็ต้องจัดหนักกันอีกเพราะมองหน้ากันไม่ติดค่ะ เคยรบกัน เคยสังหารกัน มันยากจะคุยกันดีๆ แนวรบสอง กองกำลัง เอส ดี เอฟ กลุ่มนี้ เอส ดี เอฟ เนี่ยเป็นกลุ่มคนซีเรียบวกเคิร์ด ชาวเคิร์ดเนี่ยเป็นชาวเขานะคะในสายตาของตุรกี และต่อต้านรัฐบาลของเออร์โดกันมาตลอด ล่าสุดนี้พรรคฝ่ายค้านชาวเคิร์ดที่เคยโอบอุ้มกลุ่มนี้ยอมปิดตัว เออร์โดกันก็สบายใจว่าเออจะไม่มีเคิร์ดมาต่อต้านอีกแล้วนะ แต่ไม่ที่สนามรบในซีเรีย จากการยอมจำนนยอมว่าจะละลายพฤติกรรมไปเข้าพวกเดียวกัน ปรากฏว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะมีการปะทะกันในระดับบุคคลมันก็ขยายเป็นหมู่เป็นพวก กลับมาสู้อีกแล้วค่ะสำหรับ เอส ดี เอฟ เอส ดี เอฟ เนี่ยสปอนเซอร์หลักคือสหรัฐอิสราเอล แต่ เอช ที เอส ซึ่งเป็นกองกำลังแห่งชาติเวลานี้ของซีเรียนั้นตุรกีเป็นหลัก แต่เขาก็ โอเค เพราะเขาค่อนข้าง happy กับอเมริกาและอิสราเอล แสดงว่ามันต้องมีการ support กันมาก่อน แนวรบที่สาม คือกลุ่มต่อต้านที่สนับสนุนการต่อสู้ของปาเลสไตน์ ชัดเจนเลยว่าจุดยืนของรัฐบาลโจลานีชุดนี้ บางสำนักนะคะเขาวิเคราะห์ว่าโจลานีเนี่ยมีอุดมการณ์เชิงลึก เคยประกาศจะช่วยปาเลสไตน์ ตอนนี้บอกเขาลึกประเภทไหนประกาศไล่ฆ่าไล่ยิง ไล่จับกลุ่มที่สนับสนุนการต่อสู้ของปาเลสไตน์ สิ่งที่พูดในอดีตกับพฤติกรรมปัจจุบันมันย้อนแย้งค่ะ และที่สำคัญเขาญาติดีกับอิสราเอล ปล่อยอิสราเอลทำตามใจชอบ สังหารคนในซีเรียโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรได้ โจลานีประกาศพร้อมเปิดศึกกับกลุ่มต่อต้านที่สนับสนุนการต่อสู้ของปาเลสไตน์ เขาประกาศพร้อมเปิดศึกกับรัฐบาลที่รับใช้สหรัฐและไซออน ปลุกระดมชนกลุ่มน้อยให้ลุกขึ้นสู้กับรัฐบาลที่รับใช้ต่างชาติ และทำลายคนซีเรีย ไม่สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ด้วย หลังจากรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของโจลานี ใช้มาตรการทางทหารอย่างโหดเหี้ยม เหมือนสมัยที่ยังเป็น ไอ เอส นะคะ จัดการคนเห็นต่างและปัญหาความหลากหลายทางเชื้อชาติและความเชื่อ ในหมู่ประชาชนซีเรีย ซึ่งมีหลายกลุ่มมาก หลายเชื้อชาติมาก เหล่านี้แหละเขาใช้วิธีโหด เพื่อที่จะได้สยบได้เร็วๆ ปัญหาชนกลุ่มน้อยในซีเรียก็เริ่มระบาดหนักขึ้นทุกที ระยะแรกเป็นชนกลุ่มน้อยที่เคยสนับสนุนอดีตประธานาธิบดีอัลอาซาดนะคะ ไล่บี้ไล่สังหาร คนกลุ่มนี้หลีกเร้นไปอาศัยการคุ้มครองในฐานทัพรัสเซียนะคะ ที่ฐานทัพเรือซึ่งตอนนี้รัสเซียยังอยู่ แต่ไม่ได้มากและไม่มีบทบาทเหมือนในอดีต ต่อมาก็ปราบดรูสนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ต่อต้านอิสราเอลที่ยึดครองที่ราบสูงโกลันอย่างผิดกฎหมาย ชาวดรูสเขาอาศัยหลักอยู่ที่ที่ราบสูงโกลัน แต่ก็มีกระจายอยู่ที่อื่นด้วย แต่คนรุ่นใหม่ของชาวดรูสในโกลันจำนวนไม่น้อย ต้องการสังกัดอิสราเอล และยอมตัดญาติขาดมิตรกับดรูสคนรุ่นเก่า ซึ่งประกาศตัดญาตินะ ใครไปรับใช้กองทัพอิสราเอล เด็กรุ่นใหม่ประมาณเหมือนบ้านเราเลย ก็โอเคอยากเป็นคนอิสราเอล อยากไปสังกัดรับใช้อิสราเอล ก็เลยมีความขัดแย้งในพื้นที่ แนวรบที่น่ากังวลอีกที่หนึ่งสำหรับรัฐบาลใหม่ซีเรียก็คือ เอส ดี เอฟ นั่นแหละ ที่คิดว่าจะยอมสยบตอนนี้กลับคำ กลุ่มนี้สนับสนุนชาวเคิร์ดที่ต่อต้านเออร์โดกันแห่งตุรกี แม้พรรคเคิร์ดจะยอมปิดตัวนะคะ แต่นักรบเร่ร่อน ไม่ยอมสยบเมื่อถูกกดดันมากเข้าก็หันกลับมาสู้กลับอีก ตอนนี้ยังรบกันอยู่ แนวโน้มที่ซีเรียจะกลายเป็นฐานทัพหลักให้สหรัฐอิสราเอลใช้ถล่มอิหร่านนั้น อาจไม่ราบรื่นดังที่หวังนะคะ เพราะความเคยชินในการสังหารโหดของอดีต ไอ เอส อย่างรัฐบาลชุดนี้ต้องการการสยบยอมแบบเบ็ดเสร็จ ทำให้บาดแผลของประชาชนซีเรียในหลากหลายกลุ่มถูกกระตุ้นอีกครั้ง ความผิดหวังต่อรัฐบาลใหม่ในหมู่ชาวซีเรียกำลังผุดขึ้นในหลายภูมิภาคค่ะ ส่งสัญญาณบอกว่ายึดได้แต่ปกครองไม่ได้กำลังเกิดขึ้นในซีเรียค่ะ ปิดแค่ไหนก็ไม่มิด อิสราเอลไล่ถล่มโจมตีตามอำเภอใจ โดยรัฐบาลซีเรียไม่ตอบโต้ สร้างความโกรธแค้นผิดหวังให้กับชนเผ่าต่างๆในซีเรียอีกครั้ง คลื่นต่อต้านก่อตัวรุนแรงขึ้นทุกวัน เมื่อทุกฝ่ายรู้ชัดแล้วว่ารัฐบาลใหม่ชุดโจลานีนี้เลือกเป็นกอยิมของอิสราเอล